เออ พี่รู้จักผมเหรอครับ
เปล่า ไม่รู้จัก เด็กใหม่แล้วเราอะ
ครับผม เพิ่งย้ายมาตอนเทอมสองนะครับ เออ ผมชื่ออาร์นะครับ
กอล์ฟ
ครับ
เออแล้วน้องอู๊ดอะ เพิ่งมาใหม่อะ มีเพื่อนหรือยัง
อาร์ตครับผมชื่ออาร์ต
เออ อาร์ต
ครับก็ ยังนะครับ ผมต้องเริ่มทำความรู้จักมันหมดเลยอะ
แล้ว รู้จักหลินปะ หลินที่เรียน บี เอ หนึ่งหนึ่งสองกับน้องอะ
อ๋อ รู้จักครับ ผมเพิ่งรู้จักกันเมื่อเมื่อกี้เองอะ เอองั้นผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับพี่กิฟต์
กอล์ฟ
ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่ก๊อฟ